พี่ฝนคะ หนูชอบคิดมาก หนูคิดมากทุกวันเลยค่ะ หนูอยากหายค่ะ นี่แหละ อันดับแรกของการที่เลิกคิดมากนะคะ เลิกคิดเรื่องคนอื่น ให้คิดแต่เรื่องตัวเอง เรื่องตัวเองก็เยอะมากพออยู่แล้วนะคะ เรื่องบางเรื่องควรใส่ใจก็ควรคิด เรื่องบางเรื่องไม่ควรคิดก็ไม่ควรคิด เช่น เดือนนี้เมนไม่มาเลยค่ะ กลับไปดูเลยค่ะ เพราะอะไรเมนถึงไม่มา นอนดึกไม่ออกกำลังกายเครียด กินอาหารขยะ เมนไม่มาแน่นอน วิธีแก้ง่ายมากๆ ตัดปัญหาไปได้แล้วหนึ่งเรื่อง แล้วหนูเครียดเรื่องอะไรอีก เรียนไม่รู้เรื่องเลยค่ะ สาเหตุที่เราเรียนไม่รู้เรื่องเพราะอะไร เพราะว่าหนูเรียนไม่รู้เรื่องไงคะ ถ้าหนูแบ่งเวลาการเรียน การอ่านหนังสือ และการเล่น อันเนี้ยมันก็จะทำให้หนูเรียนรู้เรื่องมากขึ้น แต่ถ้าตอนที่หนูเรียนแล้วหนูไปนั่งคิดเรื่องอื่น หรือไปนั่งเล่นเกม ว่างปุ๊บเล่นเกม ว่างปุ๊บเล่นเกม อันเนี้ยมันก็จะทำให้หนูเรียนไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นทุกปัญหามีทางออก ต้องจัดลำดับความสำคัญ ถ้าจัดไม่เป็นไปเอากระดาษมา และเขียนเลยว่าวันหนึ่งเราต้องทำอะไรบ้าง และเขียนเสร็จทั้งหมดให้เรามาติ๊กติ๊กดูเลยว่าอันไหนควรจะทำเป็นอันดับแรกนะคะ และเนี่ยหนูจะจัดปัญหาความคิดความเครียดลำดับความสำคัญในชีวิตหนูได้ว่าหนูควรจะทำอะไรนะ ต่อให้พี่ฝนพูดให้ตายยังไง ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่หายค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เรา ใครที่แบบมีปัญหาเรื่องเครียดเรื่องเรียนอะแนะนำให้จัดสรรเวลานะคะ แล้วก็เคลียร์งานให้เสร็จ อย่าหมักอย่าดอง เพราะการที่เราหมักการที่เราดองการที่เราเก็บเอาไว้มันจะดินพอกหางหมูอ่ะ เออ ดินพอกหางหมู มันก็เป็นสุภาษิตที่ใช้ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ พอกไว้ก่อน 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 จนวันหนึ่งที่มันพอกเยอะๆอ่ะ มันก็จะทำให้เราแบบ <gasps> ทำไม่ไหว เหนื่อย ท้อแท้ เครียด แต่ไอ้ก่อนหน้านั้นอ่ะ เราใช้ชีวิตสุขสบายไว้แล้วไง ตอนนี้เราต้องชดใช้กรรมไง แต่ถ้าเราอ่ะ ชดใช้กรรมไปตั้งก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ ต่อไปเราก็จะสุขสบายคือหนูเป็นเลสเบี้ยนแล้วที่บ้านบอกว่าอย่าไปคบเพศเดียวกันคบเพศตรงข้ามดีกว่า เอาเป็นว่าน้องกวางอย่าเพิ่งเครียดเรื่องนี้นะ พี่ฝนฝนไม่รู้ว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ แต่คิดว่าอายุยังไม่เยอะ พี่ฝนเชื่อว่าเดี๋ยวถ้าเราโตไปมากกว่านี้ เรียนจบแล้วมีการมีงานทำ ตอนนั้นพ่อแม่เราจะเปลี่ยนความคิดค่ะ ตอนนี้ให้ค่อยๆเปลี่ยนความคิดนะ ผู้ใหญ่ในวัยวัยเนี้ยเขายังรับไม่ได้กับรักข้ามเพศหรือว่านู่นนี่นั่น แต่เด็กรุ่นเราคือแบบเปิดทางเลือกเรื่องรักหลายเพศเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลาเขาปรับตัวนะคะ แต่ตอนนั้นน่ะ ถ้าเรามีการมีงานทำอะไรทุกอย่างแล้วเราจะรักใครชอบใครมันเรื่องของเราแล้วนะคะ เราแค่มีหน้าที่ไปบอกพ่อแม่ ส่วนพ่อแม่ไม่รับไม่ชอบมันเรื่องของเขา เพราะเราคงไม่ได้อยู่กับเขา เราก็ต้องแยกมาอยู่นะคะ เพื่อความสบายใจเราเอง อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของในอนาคต มันอีกไกลอ่ะ อย่าเพิ่งเครียดนะ เราควรที่จะมาเครียดเรื่องตอนเนี้ย ตอนที่เราเรียน ตอนที่เรา ใช้ชีวิตอ่านหนังสือดีกว่า ไอ้เรื่องที่คบเพศเดียวกัน รักต่างวัย เอาไว้เป็นเรื่องอนาคตค่อยคิด แล้วยังไม่รู้เลยว่าคบไปแล้วจะรอดหรือร่วงด้วยนะ เออ ตอนนั้นค่อยเครียดค่อยคิด อย่าไปคิดเรื่องอนาคต เอาเรื่องตอนนี้วันนี้ก่อนนะคะ
ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะคะ พี่ฝนฝนเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน ส่วนใครที่อยากโทรคุยปรึกษาปัญหาแบบส่วนตัว ก็แอดไลน์หาพี่ฝนฝนได้เลยนะ ที่ ไลน์ แอด 2FONFON อันนี้เป็นการคุยส่วนตัวแบบเสียตังค์นะคะ หรือว่าใครจะเข้าไปส่งเรื่องราวของตัวเองให้พี่ฝนฝนมาไลฟ์สดตอบคำถามไว้ก็ได้ค่ะ พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ